สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องตำนานของ โป๊ยเซียนเป็นเทพเจ้าจีนนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่า แปดเทพ หรือบางคนก็เรียกว่า เทพแปดเซียนนั่นเองนะครับ ก็คือโป๊ยเซียนก็คือเซียน8องค์ ตามความเชื่อในลัทธิเต๋าของจีน เป็นเทพเจ้าที่ชาวจีนนับถือกันมาอย่างช้านาน นับเป็นหนึ่งในบรรดาเซียนนับร้อยร้อยองค์ของจีนนะครับ แต่เซียนทั้ง8นี้นับว่าเป็นที่รู้จักกันอย่างดี และได้นับการนับถือกันอย่างกว้างขวางมาก ในศาลเจ้าตามหมู่บ้านของชาวจีน มักจะมีแท่นบูชาที่ปูด้วยผ้า มีภาพวาดเซียนทั้ง8รวมเป็นกลุ่ม บ้างก็เป็นภาพเซียนนั่งเรือกลับจากงาน ประชุมท้อสวรรค์ สมาชิกทั้ง8ของกลุ่มเซียน นั้นแตกต่างออกไปตามยุคสมัย แต่ปัจจุบันนี้8เซียนมีด้วยกันดังต่อไปนี้ครับ เซียนองค์ที่1 หลี่ทิก้วย หลี่ทิก้วยเกิดเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 200 เดิมชื่อหลี่เหียน เมื่อเป็นหนุ่ม เป็นชายรูปงาม กำพร้าบิดามารดา มีความสนใจในการท่องบทคัมภีร์และมีใจฝักใฝ่ในธรรมะ ไม่เสพเนื้อสัตว์ เป็นคนรักสันโดษ ต่อมาได้ละเคหสถาน พำนักรักษาศีลตามโรงเจ เมื่อมีผู้มาขอทรัพย์สินและบ้านที่เคยอยู่อาศัย ก็สละให้ทั้งหมด และออกบำเพ็ญตบะตามถ้ำ ต่อมาได้เดินทางไปยังเขา หัวซัว ฝากตัวเป็นศิษย์ของ หลี่เล่ากุล อาจารย์ใหญ่ พร้อมกับศึกษาธรรมบำเพ็ญภาวนาจนสำเร็จ มีผู้นับถือและสมัครเป็นศิษย์มากมาย มีศิษย์ก้นกุฏิคนหนึ่งชื่อ เอี้ยวจือ อยู่มาวันหนึ่ง หลี่เหียนได้ถอดวิญญาณออกจากร่างไปหาอาจารย์ โดยบอกให้เอี้ยวจือดูแลร่างไว้ให้ดีครบ7วัน จะกลับมา พอวันที่6 มารดาของเอี้ยวจือเจ็บหนัก และเอี้ยวจือคิดว่าอาจารย์ได้ตายแล้ว จึงเผาร่างอาจารย์ และรีบเดินทางไปหามารดา แต่มารดาได้ตายเสียก่อน ส่วนหลี่เหียนหลังจากถอดวิญญาณไปแล้ว อาจารย์หลี่เล่ากุลได้พาไปศึกษาวิชาเซียน 36 สำนัก เมื่อกลับมาไม่พบร่างของตน พบแต่กองขี้เถ้า วิญญาณหลี่เหียนจึงเที่ยวร่องลอยหาร่างใหม่อาศัย เมื่อไปพบศพขอทานขาพิการสกปรก มีไม้เท้าและถุงข้าวสารอยู่ข้างๆ จึงเข้าไปอาศัยร่าง และได้เสกไม้เท้าเป็นไม้เท้าเหล็ก เสกถุงข้าวสารเป็นน้ำเต้า ส่วนข้าวสารก็เสกเป็นยารักษาโรค และได้เรียกตนเองว่าหลี่ทิก้วย จากนั้นก็รีบไปชุบชีวิตมารดาของเอี้ยวจือให้ฟื้นขึ้น ส่วนหลี่ทิก้วยก็กลับไปอยู่สำนักหลี่เล่ากุลเป็นเซียนองค์ที่หนึ่ง ผู้ใดปรารถนาจะให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ให้จุดธูปบูชาและอธิษฐานถึงเซียนหลี่ทิก้วย เซียนองค์ที่สอง อั้นเจงหลี ฮั่นเจงหลี เกิดเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 340 ในสมัยราชวงศ์ฮั่น เป็นบุตรของเจ้าเมืองหุนตัง เดิมมีชื่อว่าเจ๊กลีกัก ต่อมาได้เป็นแม่ทัพของกษัตริย์ราชวงศ์ฮั่น ได้ยกทัพไปรบกับ ปุดยู แม่ทัพโทฮวน และได้ฆ่าฟันข้าศึกล้มตายเป็นจำนวนมาก หลี่ที่ก้วยเซียนองค์ที่หนึ่งเล็งด้วยญาณรู้ว่า เจ้งลีกักเดิมเป็นเซียนรักษาหอสมุดบนสวรรค์ แต่ได้ทำความผิดฐานทำหนังสือประวัติโง่แปะเซียน เซียน500องค์หาย จึงถูกลงโทษให้มาเกิดบนโลกมนุษย์ หลี่ทิก้วยจึงคิดช่วยเจ๊กลีกักให้ได้กลับไปเป็นเซียน จึงแนะอุบายให้ปุดหยูใช้ทหารหญิงปลอมตัวไปส่งเสบียงให้ทหารของเจ๊กลีกัก ทหารหญิงพวกนี้ได้มอมสุราทหารเจ๊กลีกักจนเมามาย แล้วยกทัพเข้าตีทัพเจ๊กลีกักจนแตกทัพ แต่เจ๊กลีกักหนีรอดไปได้ และได้พบกับอาจารย์ตังหัวจินหยิน ซึ่งอาจารย์ตังหัวจินหยินได้สอนธรรมะ รวมทั้งสอนวิธีใช้ไฟธาตุในร่างกาย หลอมสิ่งของต่างๆให้กลายเป็นทอง และให้กั้นหยันวิเศษแก่เจงลีกัก ต่อมาเจงลีกักได้ลาอาจารย์เดินทางกลับบ้าน อาจารย์ตั้งหัวจินหยินได้บอกกับเจงลีกักว่าวันหนึ่งจะกลับไปเป็นศิษย์ เมื่อได้พบกับพี่ชายชื่อเจงลีกัง เจงลีกักจึงชวนพี่ชายออกบำเพ็ญตบะ ได้ช่วยชาวบ้านฆ่าเสือและหลอมก้อนกรวดให้เป็นทองเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ยากจน ต่อมาวันหนึ่ง ลีทิก้วย ได้มารับเจงลีกัก ไปเป็นเซียนองค์ที่สองของสำนัก หลี่เล่ากุลและใช้ชื่อว่าฮั่นเจ๋งหลี เซียนฮั่นเจ๋งหลีได้นำมนต์ใช้ไฟธาตุในตัวและกั้นหยันวิเศษมอบให้กับอาจารย์หัวเหลงจินหยินเพื่อฝากคืนให้แก่อาจารย์ตั้งหัวจินหยินผู้ใดปรารถนาจะให้ตนมีความกล้าหาญเข้มแข็งเอาชนะศัตรูได้พึงจุดธูปเทียนบูชาและอธิษฐานถึง เซียนฮั่นเจ้งหลี ต่อมาเซียนองค์ที่สามหลี่ตงปิน หลี่ตงปินเกิดเมื่อพุทธศักราช 1341 ในราชวงศ์ถัง เป็นบุตรของเจ้าเมืองไฮจิ๋ว ในอดีตชาติเป็นอาจารย์ ตั้งหัวจินหยินที่กลับชาติมาเกิด วันหนึ่งได้ออกเที่ยวป่าและได้พบกับอาจารย์หัวเลงยินจินหยิน อาจารย์หัวเหลงจินหยินทราบว่าหรือธงปินคืออาจารย์ตั้งหัวจินหยินที่กลับชาติมาเกิด จึงได้สอนการบำเพ็ญธรรมและวิชาใช้ธาตุหลอมสิ่งของต่างๆให้กลายเป็นทอง พร้อมทั้ง ได้มอบกั้นหยันวิเศษที่ หัวเจงหลีฝากไว้ให้ ต่อมาหรือทงปิน ออกช่วยเหลือประชาชนฆ่ามังกรยักษ์ด้วยกั้นหยันวิเศษ และได้ปลอมตัวเป็นคนหาบน้ำมันขาย ผู้ใดที่ซื้อน้ำมันแล้วไม่ขอแถมก็จะอุปถัมภ์ปรากฏว่ามีหญิงชรามาขอซื้อน้ำมันแล้วไม่ขอแถม อีกทั้งยังเอื้อเฟื้อให้อาหารแก่ลือธงปิน ลือธงปินจึงเอาข้าวสุกโปรยลงในบ่อน้ำและเสกให้เป็นสุราอย่างดีให้หญิงชราและลูกชาย ขายจนร่ำรวย วันหนึ่งลือธงปินไปกินอาหารร้านนางซินสี และไม่ได้จ่ายเงินอยู่4 วัน นางซินสีก็ไม่ทวงถาม ลือธงปินจึงเอาเปลือกส้มมาเสกเป็นนกกระเรียนติดไว้กับผนังร้านเพื่อให้นางซินสีเรียกนกกระเรียนมาเต้นรำให้ผู้กินอาหารดู ทำให้ผู้มากินอาหารมากมายจนนางซินสีร่ำรวย ต่อมาลือธงปินไปสอบเป็นขุนนางได้ชั้นจิ้นหรือ อยู่มาวันหนึ่งได้พบกับฮั่นเจงหลีเซียนองค์ที่สอง ฮั่นเจงหลีจึงชวนไปบำเพ็ญตบะที่ภูเขาฮะฮง ลือทงปินรับคำแล้วลาออกจากขุนนาง แล้วเดินทางแวะไปหาหญิงชราและลูกชายที่เคยเสกน้ำในบ่อน้ำให้เป็นสุรา ลูกชายหญิงชราพูดจายะโสไม่ให้ความเคารพ ลือทงปินจึงเรียกเอาเมล็ดข้าวขึ้นมาทำให้สุราในบ่อกลายเป็นน้ำตามเดิม จากนั้นได้แวะไปหานางซินสี นางซินสีได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ลือทงปินได้ขอนกกระเรียนจากผนังร้านคืน และบอกนางซินสีว่าถ้าอยากร่ำรวยก็ให้จุด ธูปบูชาถึงตน จากนั้นก็ขี่นกกระเรียนไปเป็นเซียนองค์ที่สาม ถ้าผู้ใดปรารถนาให้ค้าขายร่ำรวย มีกำไรมากมายเป็นเศรษฐี พึงจุดธูปและอธิษฐานถึงเซียนหรือธงปิน เซียนองค์ที่สี่ เตียกัวเล้า เตียกัวเล้าเกิดเมื่อประมาณพุทธศักราช 1170 ถึง 1226 ในสมัยพระนางปูเช็กเทียน และพระเจ้าเหม่งจงฮ่องเต้ กำเนิดเดิมเป็นค้างคาวเผือก ได้อาบแสงพระอาทิตย์ แสงจันทร์ และจำศีลภาวนาหลายพันปี จึงกลายเป็นมนุษย์ มีลาเผือกเป็นพาหนะ แต่จะขี่ลาหันหน้าไปทางข้างหลัง แม้ เตียกัวเหลา จะมีอายุมากกว่า100 ปีแล้ว แต่ก็ยังดูหนุ่มแน่น เมื่อพระนางปูเช็กเทียนทรงทราบ จึงทรงให้นางข้าหลวง ไปเชิญเตียกัวเหลาเข้าวัง แต่เตียกัวเหลาแกล้งทำเป็นลมชักสลบไป มีหนอนขึ้นตามจมูกปากและหู ทำให้ทุกคนเชื่อว่าตายไปแล้ว แต่ต่อมาศพก็ได้หายไป จนกระทั่งในสมัยของพระเจ้าเหม่งจงฮ่องเต้ ได้ส่งให้ข้าหลวงไปเชิญเตียกัวเหลาเข้าเฝ้า เตียกัวเหลาก็แกล้งทำเป็นตายอีก พวกข้าหลวงได้พร่ำอ้อนวอนจนเตียกัวเหลาใจอ่อน จึงฟื้นขึ้นและยอมเข้าวัง พระเจ้าเหม่งจงฮ่องเต้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ต่อมาเตียกัวเหลาเบื่อหน่ายที่จะอยู่ในราชวัง จึงทูลพระเจ้าเหม่งจงขอกลับไปอยู่ตามป่าเขา พระเจ้าเหม่งจงฮ่องเต้ก็ทรงอนุญาต และทรงพระราชทานสิ่งของและจัดรถลากให้ โดยมีคนลาก คนหนึ่งและคนเข็นหลังรถอีกคนหนึ่ง เมื่อเดินทางถึงเมืองเฮ่งจิ๋ว เตียกัวเหลาก็ให้คนทั้งสองกลับไป แต่หลี่แซไม่ยอมกลับและมีความเลื่อมใสในตัวของเตียกัวเหลาจึงขอเป็นศิษย์ติดตามรับใช้ ถือศีลกินเจ เรียกมนต์คาถา เรียนมนต์คาถาและศึกษาธรรมจากเตียกัวเหลา วันหนึ่งหลี่แซได้มากราบทูลพระเจ้าเหม่งจงว่า เตียกัวเหลาเป็นไข้ป่าตายแล้ว จึงรับสั่งให้จัดส่งโลงศพทองคำพร้อมทำฮวงซุยบรรจุศพอย่างดี แต่พอเปิดโลงศพออกมาไม่พบศพมีแต่กระดาษทูลลาว่าต้องไปเป็นเซียนองค์ที่สี่ ผู้ที่ปรารถนาให้ตนมีเสน่ห์และเป็นที่นิยมรักใคร่ของคนทั้งหลายให้จุดธูปบูชาและให้อธิษฐานถึงเซียนเตียกัวเหลา เซียนองค์ที่ห้า หลั่นไฉเหอ ตามตำนานเล่าว่าหน้าไฉหัวเป็นวณิพกเที่ยวร้องเพลงขอทานไปตามหมู่บ้าน มีเครื่องแต่งกายคล่ำคล้าอยู่สองชุด ชุดหนึ่งหนาใช้ใส่ ในฤดูร้อน ส่วนอีกชุดหนึ่งบางใช้ใส่ในฤดูหนาว ซึ่งผิดกับคนธรรมดาทั่วๆไป และมีกรับอันหนึ่งยาว3 ฟุต ใช้ขยับให้จังหวะขณะร้องเพลง อยู่มาวันหนึ่ง หน้าใช้หัวได้ตีกรับร้องเพลงไปตามหมู่บ้าน จนเผลอหลงเข้าไปในป่า หาทางกลับไม่ถูก พอพบค่ำ หน้าใช้หัวได้หาที่นอนบริเวณเชิงเขา ครั้นถึงเวลายามเศษ ก็แว่วเสียงดุริยางค์มาจากท้องฟ้า หน้าใช้หัวจึงแหงนขึ้นดู ก็เห็นเซียนหลายองค์นั่งอยู่ในกลุ่มก้อนเมฆ มีเซียนองค์หนึ่งได้ร้องบอกให้หน้าใช้หัวอย่ามัวเที่ยวขอทานอยู่เลย ให้ตั้งหน้าตั้งตารักษาศีลท่องมนต์ บำเพ็ญเพียรญาณตบะให้มั่นคง อีก3 วันแห่งสวรรค์ หรือ3 ปีในโลกมนุษย์จะมารับไปเป็นเซียน และมอบคัมภีร์ให้หน้าใช้หัวได้บำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรมภาวนามนต์ตามคัมภีร์จนจบ มีคนมาฝากตัวเป็นศิษย์มากมาย ในคืนวันเดือนเพ็ญคืนหนึ่ง ขณะที่หน้าใช้หัวนั่งสนทนากับศิษย์จำนวน108 คนในถ้ำ ก็แววเสียงดุริยางค์สังคีตล่องลอยมาจากท้องฟ้า หน้าใช้หัวก็ทราบโดยทันทีว่าหลี่ทิก้วยมารับตนไปเป็นเซียนแล้ว หน้าใช้หัวจึงบอกศิษย์ทุกคนจงตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรม แล้วหน้าใช้หัวก็เสกกรับของตนให้เป็นนกกระเรียน แล้วให้นกกระเรียนสลัดขนไว้108 อัน เสกเป็นกำไลมือ พร้อมกับให้ศิษย์เก็บไว้คนละ1 อัน กำไลมือจะช่วยป้องกันอันตราย เว้นผู้ไม่สุจริตเท่านั้น หลังจากนั้นหน้าใช้หัวก็ขึ้นนกกระเรียนตามหลีทิกล้วยไปเป็นเซียนองค์ที่5 ผู้ใดปรารถนาให้ตนได้เป็นศิลปินที่มีผู้คนนิยม พึงจุดธูปบูชาและอธิษฐานถึงเซียนหน้าใช้หัว เซียนองค์ที่ 6 เหอเซียนโกว ฮ่อเซียนโกวเกิดเมื่อประมาณพุทธศักราช 1233 ในราชวงศ์ถัง เป็นบุตรีของฮ่อซู เดิมมีชื่อว่าฮ่อสี อยู่ในเมืองกวางตุ้ง เป็นคนมีรูปร่างอ้วนขี้ริ้วขี้เหร่ แต่เป็นคนใจบุญ มีความประพฤติเรียบร้อยและจิตใจฝักใฝ่ในพระธรรม คืนวันหนึ่ง มีเทวดามาเข้าฝันให้นางหาแป้ง หุนบอมารับประทาน แล้วนางจะมีรูปร่างงดงาม ไม่เจ็บป่วย ไม่แก่ เมื่อตื่นขึ้นจึงให้คนไปหาแป้งหุนบอมารับประทาน จนกระทั่งร่างกายของนางมีความสวยงามดุจเทพธิดา วันหนึ่ง ในขณะที่นางหอสีเดินเล่นมาจนถึงชายหาดริมแม่น้ำหุนหอเกย นางก็ได้พบกับหลี่ทิก้วยและน่าใช้หัวนั่งสนทนาธรรมกันอยู่ที่ศาลา นางจึงเข้าไปกราบขอร่วมฟังการสนทนาธรรมด้วย เนื่องจากนางมีใจฝักใฝ่ในพระธรรมอยู่แล้ว จึงได้มอบตัวเป็นศิษย์ หลี่ที่ก้วยได้มอบคัมภีร์วิชาเซียนให้กับนาง ได้ใช้เป็นแนวทางในการฝึกปฏิบัติบำเพ็ญตบะ หลังจากที่นางได้เรียนวิชาเซียนจบแล้ว จึงบอกบิดามารดาว่า ต่อไปจะต้องไปเป็นเซียน ต่อมาในคืนวันเพ็ญเดือนหก ขณะที่นางนั่งสวดมนต์อยู่ ก็แว่วเสียงดุริยางค์สังคีตล่องลอยมาจากอากาศ นางก็ทราบได้ทันทีว่าหลี่ทิก้วยมารับไปเป็นเซียน นางจึงรีบปลุกบิดามารดาให้ลุกขึ้น แล้วจุดธูปบูชาเซียน จากนั้นนางก็ร่ำลาบิดามารดา และบอกว่าหลี่ทิก้วยมารับไปเป็นเซียน เมื่อหลี่ทิก้วยขี่เมฆล่องลอยมาถึง ก็บอกให้นางฮอสีเสกคัมภีร์ให้เป็นนกกระเรียน ขึ้นขี่นกกระเรียนตามหลี่ทิก้วยไป เมื่อถึงเขาฮัวซัว หลี่เหล่ากุล อาจารย์ใหญ่ก็ออกมาต้อนรับ และจัดให้เป็นเซียนองค์ที่ 6 ผู้ใดปรารถนาให้ตนมีอายุยืนนาน มีรูปร่างสวยงาม มีสติปัญญาดี พึงจุดธูปเทียนบูชา และอธิษฐานถึงเซียนห่อเซียนโก เซียนองค์ที่ 7 ฮั่นเซียงจือ ฮั่นเซียงจือเกิดเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 1503 ในสมัยพระเจ้าเต็งจงฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ถัง เป็นหลานของฮั่นหยู ซึ่งรับราชการเป็นปลัดกระทรวงวัง ฮั่นเซียงจือมีความสนใจผู้วิเศษ จึงได้ออกสืบเสาะค้นหาจนกระทั่งได้พบเซียนหลี่ทงปิน เซียนองค์ที่ 3 จึงได้ศึกษาวิชาเซียนและบำเพ็ญตบะอยู่ 3 ปี หลังจากนั้นฮั่นเซียงจือก็ลาอาจารย์เดินทางกลับบ้าน ในระหว่างทางได้พบต้นท้อออกลูกสุกแดงจึงปีนขึ้นไปเก็บแต่เหยียบกิ่งท้อหักพลาดตกลงมาสลบ ไปครั้นพอฟื้นขึ้นมาก็กลายเป็นเซียน ต่อมาในเมืองหลวงเกิดฝนแล้งพระเจ้าเต็กจงฮ่องเต้จึงให้ฮั่นหยูซึ่งเป็นอาของฮั่นเซียงจือทำพิธีขอฝน ถ้าฝนไม่ตกภายใน7วันก็จะถูกถอนออกจากตำแหน่ง แต่ถ้าฝนตกในช่วงระยะเวลาดังกล่าวก็จะเลื่อนตำแหน่งให้เป็นเสนาบดี ฮั่นหยูได้ทำพิธีอยู่6วันฝนก็ไม่ตก ฮั่นเซียงจือจึงปลอมตัวเป็นโยคีมาช่วยโดยฮั่นหยูให้สัญญาว่าถ้าทำให้ฝนตกได้จะยกทรัพย์สมบัติให้ทั้งหมด ฮั่นเซียงจือจึงได้นั่งบริกรรมสวดมนต์ขอฝนจนกระทั่งฝนตกใหญ่3วัน3คืน แต่ฮั่นหยูกลับไม่ยอมยกทรัพย์สินให้ฮั่นเซียงจือตามที่สัญญาเอาไว้ ฮั่นเซียงจือจึงคืนร่างจากโยคีไปเป็นเซียนและบอกกับฮั่นหยูว่าตนไม่ต้องการทรัพย์สินใดๆเพียงแต่จะลองใจดูเท่านั้น ต่อมาฮั่นหยูประสบชะตากรรมถูกถอดถอนยศและริบทรัพย์สินสักหน้าแล้วถูกเนรเทศให้ไปอยู่ชายแดน ฮั่นหยูไปที่แห่งใดก็ไม่มีใครต้อนรับมีแต่ความลำบากหิวโหย ฮั่นเซียงจือจึงบอกให้ฮั่นหยูไปบำเพ็ญเพียร บำเพ็ญพรตถือศีล ส่วนฮั่นเซียงจือได้ไปเขาหัวซัวสำนักหลี่เล่ากุลเป็นเซียนองค์ที่7ผู้ใดปรารถนาให้ตนเป็นนักประพันธ์และนักกวีที่มีชื่อเสียงพึงจุดธูปบูชาอธิษฐานถึงเซียน ฮั่นเซียงจือ คราวนี้เรามาถึงเซียนองค์ที่8กันแล้วนะครับเซียนองค์ที่8เช่ากกกู เช่ากกกูเกิดในสมัยราชวงศ์ซองเป็นน้องชายของพระเจ้าเช่าสีฮองไทเฮา เช่ากกกูเป็นคนมีความประพฤติดีงามส่วนน้องชายของเช่ากกกูชื่อเช่าหยีเป็นคนเกเรเที่ยวลักขโมยและข่มเหงชาวบ้านเพราะถือว่าเป็นน้องชายของฮองไทเฮา เช่ากกกูพยายามสั่งสอนว่ากล่าวก็ไม่เชื่อฟัง เช่ากกกูจึงคิดจะหนีไปเสีย ประกอบกับมีใจฝักใฝ่พระธรรมอยู่แล้วจึงได้ทูลลาฮองไทเฮาออกท่องเที่ยวตามป่าเขาและบำเพ็ญตบะอยู่ตามถ้ำ ฝ่ายอาจารย์หลี่เล่ากุลเล็งญาณรู้ว่าเช่ากกกูบำเพ็ญตบะอยู่ในถ้ำหลายปีแล้วควรเชิญมาเป็นเซียนเพื่อให้ครบ8องค์ จึงให้ฮั่นเจงหลีและหลี่ทงปินไปรับเช่ากุ๊กกูพร้อมรับเชิญหลี่ทิก้วย เตี้ยกัวเหลา หน้าชัยหัว หอเซียนโก และหันเซียงจือ ให้มาประชุมพร้อมกันเพื่อคอยต้อนรับเช่ากุ๊กกู ในขณะที่หลี่เล่ากุลกับเซียนทั้งปวงกำลังประชุมกันอยู่ที่เขาหัวซัวนั้น ฮั่นเจงหลีกับหลี่ทงปินได้พาเช่ากุ๊กกูมาถึงเซียนทั้งปวง จึงพากันออกมาต้อนรับ หลี่เล่ากุลได้กล่าวว่า ถึงแม้เช่ากุ๊กกูจะเป็นเชื้อพระวงศ์พรั่งพร้อมด้วยวาสนาและทรัพย์สมบัติ ยังสู้สละความสุขสบายมาถือสันโดษบำเพ็ญตบะ จึงสมควรได้เป็นเซียนองค์ที่8ผู้ใดปรารถนามิให้ทูตผี พานมากล้ำกาย รบกวน พึงจุดธูปบูชา และให้อธิษฐานถึงเซียนเช่ากุ๊กกู คราวนี้เรามาดู สิ่งของที่เป็นของวิเศษของแต่ละเซียนกันครับ เขาเรียกว่า8วิเศษของโป๊ยเซียน 8วิเศษของโป๊ยเซียนหรือ อั้นปาเซียนหมายถึงทรัพย์8อย่างของโป๊ยเซียน เป็นของใช้วิเศษประจำตัว หรืออาวุธประจำกายของเหล่าเซียนทั้ง8ในความเชื่อทางลัทธิเต๋าของวิเศษทั้ง8ของโป๊ยเซียน ถือว่าเป็นของที่มีสิริมงคลที่มีอิทธิฤทธิ์และสามารถป้องกันทูตผีปีศาจได้ ตลอดจนสามารถกำจัดสิ่งชั่วร้ายไม่ให้มากล้ำกลายมนุษย์ ในขณะเดียวกัน เรามักจะเห็นของวิเศษทั้ง8ในส่วนหนึ่งของลวดลายประดับในอาคารสถาปัตยกรรมแบบจีน ทั้งวัดวาอารามและศาลเจ้าทั่วไป ดังนั้นสัญลักษณ์8วิเศษของโป๊ยเซียน จึงมีความหมายแห่งสัญลักษณ์มงคลตามแบบเต๋า และเป็นเสมือนหนึ่งเครื่องหมายตัวแทนเซียนแต่ละองค์ของกลุ่มเซียนทั้ง8หรือโป๊ยเซียน ซึ่งของวิเศษ8วิเศษของโป๊ยเซียนได้แก่ พัดใบกล้วย สัญลักษณ์แทนเซียนฮั่นจงหลี พัดวิเศษของ จงหลี่เฉียนสามารถโบกพัดคนตายให้กลับฟื้นคืนชีพได้ ดังนั้นจึงมีอีกชื่อว่า พัดฟื้นคืนวิญญาณ หรือพัดหวนคืนชีพ ของวิเศษอันต่อไปน้ำเต้า สัญลักษณ์แทนเซียนจงหลี่เทียไก้ น้ำเต้าของหลี่เทียนไก้เป็นน้ำเต้าวิเศษที่สามารถดลบันดาลสุขให้แก่มนุษย์ ภายในจะมีค้างคาว5ตัวโบยบินออกมาจากน้ำเต้า อันหมายถึงความสุข5ประการของมนุษย์ กลองปลา สัญลักษณ์แทนเซียนจางกัวเหลา กองปลาของจางกัวเหลาเป็น กระบองเครื่องดนตรีวิเศษที่มีคุณสมบัติในการส่งเสียงสะท้อนก้องกังวานไปไกลแสนไกล กระบี่วิเศษ สัญลักษณ์แทนเซียนหลี่ตงปิน กระบี่วิเศษของหลี่ตงปินมีอิทธิฤทธิ์ในการพิชิตมารร้ายและกำราบปราบปีศาจและสิ่งอัปมงคล แผ่นป้ายคู่อินหยาง สัญลักษณ์แทนเซียนเฉากัวจินหรือเช่ากกกู แผ่นป้ายคู่อินหยางป่านของ เช่ากกกูเป็นแผ่นป้ายวิเศษยามเข้าเฝ้าฮ่องเต้มีพลังอำนาจแห่งธรรมชาติในการทำให้เกิดเสียงดังกึกก้อง ขลุ่ย สัญลักษณ์แทนเซียนหันเซียงจือ เสียงอันไพเราะของขลุ่ยวิเศษ หันเซียงจือไม่เพียงแต่บรรเลงด้วยท่วงทำนองอันไพเราะเสนาะหูแต่ยังสามารถสะกดวิญญาณของผู้ฟังให้ชะงักได้ทันที ดอกบัว สัญลักษณ์แทนเซียนเหอเซียนกู้ ดอกบัววิเศษของเหอเซียนกูเป็น ดอกบัวที่ใหญ่โตและงดงามกว่าดอกบัวโดยทั่วไป มีความหมายถึงการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครองมนุษย์ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง กระเช้าดอกไม้ สัญลักษณ์แทนเซียนหลั่นชัยเอ๋อ หรือหน่าชัยหัว กระเช้าดอกไม้ของหลั่นชัยเหอมีความหมายถึงความเป็นสิริมงคลแทนความสุขสดชื่นและสดใสร่าเริง ภายในกระเช้าจะมีดอกไม้ที่เบ่งบานสะพรั่งตลอดเวลาโดยไม่มีวันเหี่ยวเฉา วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ วันนี้พูดถึงตำนาน เทพเจ้าจีนหรือโป๊ยเซียนและของวิเศษทั้ง8อย่าง ครั้งหน้า จะพูดถึงเรื่องอะไรก็ติดตามชมกันได้นะครับ วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ